สวัสดีค่ะ วันนี้อากาศดีมาก อุณหภูมิเนี่ย ยี่สิบหก องศาเซลเซียสนะคะ ผู้คนส่วนใหญ่ที่นี่เนี่ยก็จะหากิจกรรมนอกบ้านทำกันนะฮะ ส่วนพวกเราเนี่ยก็ไปเล่นมินิกอล์ฟนะคะ สนุกเรียกเสียงฮาได้ตลอดเวลานะคะ มินิกอล์ฟเนี่ยก็จะออกแบบจำลองการเล่นกอล์ฟเหมือนในสนามกอล์ฟทั่วไปอ่ะ มีไม้ตีกอล์ฟให้ กระดาษจดบันทึกคะแนน และมีทั้งหมด สิบแปด หลุมตามมาตรฐานเลยนะ แต่ละหลุมเนี่ยก็จะมีอุปสรรคให้ฟันฝ่า ท้าทายความสามารถของผู้เล่นนะคะ ต้องหาทางแก้เกมให้ลูกกอล์ฟเนี่ยลงหลุมให้ได้นะ เพียงแต่ว่าไม่ต้องแต่งตัวอย่างเป็นทางการเหมือนไปเล่นในสนามกอล์ฟจริงอะ ค่าเล่นคนละ เก้า ดอลลาร์นะคะ หรือประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบบาทต่อคน
Definitely.
เล่นได้ทุกเพศทุกวัย
Want to go the other one?
ตามมาดูความสนุกของแต่ละหลุมกันเลยค่ะ
Oh,
โอ้
weird. Right. Hit it. <laughs> Yeah. Oh, you almost got it.
โอ้อ่ะนะคะก็เริ่มจากตรงนี้ โอ้
Oh, this is hard. Uh-oh.
Two time,
That's about it for me. I'm about to quit.
three time,
Call it a par.
four อยู่ตรงนี้ค่ะ หลุมที่สามเป็นอย่างนี้นะคะ ดียังไงเนี่ยนี่ค่ะ หลุมมันอยู่ตรงโน้น
Oh, I see.
แล้วมันจะมาออกตรงนี้นะคะ ข้างหลังมัน โอ้ ตรงนี้ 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 หลุมมันอยู่ตรงนี้ค่ะ <laughs> มีคนมาเล่นเยอะแยะเลย สนุกค่ะ
Another try. I can't get it. I don't remember this one.
Not too.
What do you mean?
Okay, got it. เนี่ยค่ะ บอลเราไปอยู่ตรงโน้นนะคะ สีแดง โอ้ this one not easy อะหรอปะ
You are horrible.
Nope.
Okay, let's go.
Just hit it straight.
It's not gonna work.
I don't know what you're talking about. The hole is straight ahead.
Oh no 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 water, water.
Down and into the water, down into the water. So
I was like five.
<laughs> ลง ลงน้ำมาเลยค่ะ นะฮะ
Oh.
โอ้ no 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 yes หลุมที่ห้าค่ะ หลุมที่ห้า โอ้โห เล่นอย่างนี้ค่ะ <laughs>
What?
จะไปลงที่ไหนเนี่ย รูมันอยู่ตรงนั้นค่ะ อ่าก็ไปดูข้างหลังหน่อยนะคะ ข้างหลังอยู่นี่ค่ะ โอ้ยอยู่นี่ อยู่นี่ อยู่นี่ หลุมมันอยู่นี่ค่ะ โอ้
You just gotta hit it up. I think. You're good. Thank you. Are you good?
Mm, nope.
Nope, it's stuck there.
I don't know what that thing does either, but we're gonna find out. I tried to get it.
นี่ของเราใกล้หลุมที่สุดแล้วเนี่ย ดูดิ ดูดิ Yeah.
Oh my god. You're gonna miss.
<laughs>
Sandy, should I go first or you wanna go first?
แค่จบ
Yeah.
หกค่ะ อ๋อข้างๆจะเป็น วิวตรงนี้นะคะอ่าหลุมที่หก โอ้โห ตรงนี้ค่ะ
All right.
ตีเข้าตรงนู้นนะคะ
That's nice. They give you a
ว้าว good job.
Ah, you messed up. You didn't use.
หลุมมันอยู่ไหนเนี่ย ต้องเข้าไปดูก่อนค่ะ นะหลุมที่เจ็ดหลุมที่เจ็ดอ๋อมันอยู่ตรงนี้ค่ะ ต้องตีเข้าตรงนี้ก่อน โอ้ my god ตรงนี้จะมี หลุมอยู่สองหลุมนะคะ อ๋อ มันจะมาออกตรงนี้ค่ะ สรุปแล้วมันต้องตีเข้าหลุมไหนเนี่ย โอ้ไม่ใช่ หลุมมันอยู่ข้างล่างเนี้ยค่ะ สรุปแล้วมันอยู่ไหนเนี่ย หาไม่เจอ เอา โอ้
Okay. Can I just go? I'm kind of in the way.
There we go. I don't care. I just want to finish. Anywhere.
อีกหลุมหนึ่งอยู่ตรงนี้ค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวต้องตียังไงเนี่ย มันจะมีลบอยู่นะคะ เดี๋ยวมันจะไหลลงมาถ้าเราตีไม่ดีนะ
That's a three.
นะคะ
He's like, You did.
หลุมที่สิบนะคะหลุมที่สิบตรงนั้นนะ อุ้ยลงน้ำเหรอคะหลุมที่สิบเนี่ย โอ้โห my god หลุมที่สิบเล่นยังไงเนี่ยยังไงก็ต้องลงน้ำเลยดิอย่างเงี้ย
Yeah, I didn't.
ลงน้ำแล้วค่ะ
I don't know the.
None of this counts. Just
ลงไหมเนี่ยลงไหมเนี่ย ชุบ โอเคลงตรงนี้จ้า
Okay.
เอ็ดสิบเอ็ด
Go.
โอ้โหสนามนี้
Hmm. Next.
น้ำค่ะมีแต่น้ำสองนะคะ นี่เลยค่ะ
I don't know who that is.
สูงขนาดนี้
Somebody else. Pick one.
อือฮะมีตั้งหลายหลุมนะฮะ ดูดูซิว่าจะไปลงที่ไหน อ๋อตรงนี้ค่ะ มันจะมาออกตรงนี้ค่ะ โอ้ โอเค
That was exactly the one I was aiming for. No.
ยับนี่หลุมที่สิบสามนะคะโอ้โหสิบสาม ขอเล่นตรงนี้ค่ะเล่นตรงนี้ค่ะ มาอย่างนี้นะหลุมมันอยู่ตรงไหนนะฮะขอหาหลุมหน่อยค่ะ โอ้ย เอาแล้วหลุมมันอยู่ตรงไหน อ๋อตรงนี้ค่ะตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ไอ้หลุม ต้องตีเข้าอ๋อหลุมสามหลุมนี้ค่ะนี่นี่นี่ นะคะเดี๋ยวบอลมันจะไปออกฝั่งโน้นค่ะอยู่ตรงนี้ค่ะ
The three.
Okay.
ลงไหมลงไหมไม่ลงค่ะมาต่อ
Oh, better try that one again.
<laughs>
I do that all over. A little harder this time. There we go.
เออไปแล้วค่ะ
Nails.
โน่นโน่น
We do indeed.
Oh, this is the worst one, isn't it?
โอ้
Pretty hard. Look at it kind of straight on there.
อันนี้อันนี้อันนี้ต้องลงตรงนี้ค่ะหลุมตรงนี้ค่ะ
You got a problem.
นี่เท่าไหร่แล้วเนี่ยหอ หลุมที่สิบห้าแล้วค่ะ อาตียังไงเนี่ยหลุมนี้ <laughs> หลุมมันอยู่ไหน <laughs> Where's the hole? Oh, okay, here. อ่าต้องตีลงหลุมนะคะ อ๋อ อ๋อ I got it. Wow.
Got it in one.
Hole in one ค่ะ
<laughs> That's another way to do it. <laughs>
Nope. โอเค good.
Two for me.
หกสิบหกตรงนี้ค่ะ สิบหกง่ายหน่อย
This looks potentially easy. Can I do it in one?
Yes. Four in one.
No worries.
Stefanie, Stephanie almost got a concussion from the golf ball.
Did she?
Yeah. Right?
หลุมที่สิบเจ็ดนะคะ
This is seven.
หลุมที่หลุมที่สิบเจ็ด เล่นตรงนี้ค่ะ อยู่ตรงนั้นหลุมมันจะอยู่ตรง ตรงศาลาเนี่ยค่ะ นี่นี่นี่หลุมที่สิบเจ็ดนะคะ อยู่ตรงนี้ค่ะ สุดท้ายหลุมที่สิบแปดอยู่ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้จ้ะ อ่ะ ลงตรงนี้ อ๋อ ไม่ไม่ไม่หลุมมันอยู่ตรงนี้ค่ะ นี่ค่ะ
In general, I hit the golf ball and it almost went in.
โอ้
The one I hit over there, I hit
มันจะลงไปฝั่งโน้นค่ะ
thing.
อ่า ไปรอตรงนั้นเลยค่ะ จบแล้วค่ะ ก็จะมาที่จุดเริ่มต้นนะคะ มีคนไปเล่นแล้วก็ได้ค่ะ ได้ตั๋วฟรีนะคะ ลงไหมมาลงไหมไม่ลงค่ะ โอเค คืนไม้ค่ะ
สนุกใช่ไหมคะ เดิน สิบแปด หลุมเนี่ยใช้เวลาประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงในการเล่นมินิกอล์ฟค่ะ มีแต่เสียงหัวเราะไม่เครียดนะคะ ได้ออกกำลังกายเบาๆนะคะ โอเคค่ะ เจอกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบาย